ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เรื่องการเงินเข้าใจง่าย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนกำลังจับตาอยู่ครับ ราคาทองคำ 18 มกราคม 2569 ย่อเพื่อไปต่อ หรือเริ่มกลับตัว หลังจากวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมา ราคาทองในไทยปรับตัวลงแรง จนหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า ควรซื้อ ควรรอ หรือควรขายดี เดี๋ยววันนี้ผมสรุปให้ฟังแบบสั้น ชัด และใช้งานได้จริงครับ ช่วงที่ 1 เกิดอะไรกับทอง ก่อนหน้านี้ทองขึ้นแรงมากทำสถิติใหม่ต่อเนื่อง จนแตะโซนเกือบ 70,000 บาทต่อบาททองคำพอราคาขึ้นเร็ว สิ่งที่ตามมาก็คือ แรงขายทำกำไร คนที่ซื้อไว้ก่อนหน้า เริ่มขายออกมาเก็บกำไรทำให้ราคาดูเหมือนดิ่งแรง แต่จริงๆ แล้วนี่ไม่ใช่สัญญาณพังครับ มันคือภาวะที่ตลาดเรียกว่า พักฐาน หรือย่อเพื่อไปต่อ เปรียบเหมือนคนวิ่งขึ้นเขา ต้องหยุดหายใจนิดนึงก่อนจะวิ่งต่อครับ ช่วงที่ 2 ปัจจัยที่กดราคาทอง มี 3 เรื่องหลักครับ 1. ดอลลาร์แข็งค่า พอดอลลาร์แข็ง ทองจะดูแพงสำหรับนักลงทุนต่างชาติ แรงซื้อเลยชะลอลง 2. ข่าวเศรษฐกิจสหรัฐดีขึ้นบางตัวทำให้ตลาดผ่อนคลาย ความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองลดลงชั่วคราว 3. แรงขายทางเทคนิค พอราคาทำจุดสูงสุดใหม่ ระบบเทรดและนักลงทุนระยะสั้น จะขายอัตโนมัติเพื่อป้องกันความเสี่ยง ทั้งหมดนี้ทำให้ทองย่อ แต่ยังไม่ใช่กลับตัวเป็นขาลงครับ ช่วงที่ 3 แล้วแนวโน้มต่อไปเป็นยังไง ถ้ามองภาพใหญ่ครับ 1. ธนาคารกลางสหรัฐมีโอกาสลดดอกเบี้ย 2. เงินเฟ้อยังไม่หายไป 3. ความเสี่ยงโลกยังมีตลอดเวลา 4. ธนาคารกลางหลายประเทศยังสะสมทอง ทั้งหมดนี้คือ อัตราหนุนทองระยะกลาง นักวิเคราะห์จำนวนมากยังมองว่า ปีนี้ทองไทยมีโอกาสเห็น 70,000 ถึง 76,000 บาท ดังนั้นการลงรอบนี้ไม่ใช่จบเทรนด์แต่เป็นการสร้างฐานใหม่ครับ ช่วงที่ 4 คนเล่นทองควรทำยังไง ผมสรุปเป็น 3 แนวทางครับ 1. อย่าไล่ซื้อ รอช่วงราคาย่อแล้วค่อยสะสม 2. ทยอยซื้อแบบ DCA ไม่ต้องทุ่มทีเดียว เฉลี่ยต้นทุนจะปลอดภัยกว่าครับ 3. มองโอกาสมากกว่าความกลัว ตลาดที่ย่อมักเป็นตลาดที่ให้โอกาสคนมีแผนครับจำไว้ว่า คนกลัวจะมองว่าทองกำลังพัง คนมีแผนจะมองว่าทองกำลังลดราคา สุดท้ายครับ ราคาทองที่ย่อลงไม่ได้แปลว่าจบขาขึ้น แต่มักเป็นช่วงเตรียมแรงก่อนรอบใหม่ ถ้าคุณติดตามทองอยู่ ให้ถามตัวเองว่า เราจะกลัวตลาดหรือจะใช้ตลาดสร้างโอกาส ถ้าชอบพอดแคสต์แนวนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีครับ สวัสดี